สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAGs Channel นะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในช่วงคุยก่อนลุยกับเกมอะไรครับพี่ปอม
Metamorph The
<laughs>
ReFantazio
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกเกมใหญ่จากทางค่าย Atlus ในปีนี้เลยนะครับเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าปีนี้
อ่า
Atlus ปล่อยมาหลายเกมมาก
atlus นี้เกมดังๆก็มีอะไรบ้าง
โอ้ปีนี้นะแค่ปีนี้อย่างเดียวนะปล่อย Persona 3 Reload ปล่อย Shin Megami Tensei Vengeance ออกมานี่ยังไม่รวมถึงเกมดังๆอย่าง Unicorn Overlord ด้วยนะครับแล้วก็มาถึงเกมนี้กับ
เนาะ
Metaphor ReFantazio นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอีกเกมที่ทุกๆคนรอคอยในเดือนหน้ากันเลยนะครับแล้ววันนี้เราสองคนก็จะมารีวิวคุยก่อนลุยให้ฟังนะว่าเกมมันเป็นยังไงบ้างเพราะเราสองคนเล่น demo จบแล้วใช้เวลาไปถึง4ชั่วโมงครึ่งกันเลยทีเดียวนะครับผม
ครับ
เรียกได้ว่าเยอะจริงๆนะฮะแต่ก่อนจะไปเริ่มคลิปเต็มยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปของพวกเรากันด้วยนะครับ
ฝากไปด้วยนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม โดยก่อนที่เราจะไปเข้าใจเกมทั้งหมดนะเราจะเริ่มจากตัว story เลยเพราะว่าเราอยากให้เพื่อนๆเข้าใจ
อืม
setting ของเกมเกมนี้ก่อนว่า setting มันคือยังไง
โอเคก็เริ่มเกมมาเลยนะก็คือตัวเอกเราเนี่ยจะนั่งอยู่บนเกวียนซึ่ง
ครับผม
บนเกวียนเนี้ยก็จะมีคณะปาร์ตี้ของเราอยู่ด้วยซึ่งมันจะมีเผ่าอื่นๆนั่นแหละอยู่ในเกวียน แล้วก็คือระหว่างทางเนี่ยเราถูก กลุ่มโจรดักปล้นก็คือ
ครับ
ถูกเรียกว่าออกมาเรียกว่าให้ลงมาจากเกวียนเพื่อจะแบบว่าดูมีทรัพย์สินอะไรมีค่าอะไรบ้าง
ลงมาจากเกวียนแหละ
แล้วคือระหว่างทางอะ ไอ้ยตอนระหว่างที่มันค้นอยู่อะ ตัว หนึ่ง คนในนั้นก็พูดว่าเฮ้ย เองเป็นใครวะแบบว่าทำไมไม่มีหูเหมือนเผ่านั้นไม่มีเขาเหมือนเผ่านี้ปีกก็ไม่มี
ครับผม
เฮ้ยเป็นกอบลินหรือเปล่าอะไรใช่ใช่กอบเอ้ยเกมรินเกมรินเออเป็นเกมรินหรือเปล่าแล้วคือระหว่างทางจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ที่พระเอกอะ
เกมลินเกมลินเกมลิน
ตกหน้าผาคือไอ้เกวียนเนี่ยมันเดินทางอยู่บนขอบผาพอดี
มันขอบผาครับ
ก็ตกหน้าผาไปปุ๊บ ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ให้เราได้บังคับตัวละครเราแล้วตื่นมาก็คืออยู่ในทะเลทราย ตอนนี้เราก็ต้องมีหน้าที่คือวิ่งวิ่งไปหาตัวเมือง แล้วทีเนี้ยระหว่างการที่วิ่งไปมันก็จะมีว่า flashback อะไรขึ้นมาด้วยว่าเหตุการณ์ว่าทำไมกลุ่มคณะปาร์ตี้เราถึงต้องออกเดินทาง ก็คือ ตัวเอกเราเนี่ยตั้งแต่เด็กก็คือเป็น best friend กับองค์ชายของอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งเลย
ครับ
เขาก็โตโตมาด้วยกัน ก็พอเขาโตแล้วจู่ๆในวันหนึ่งมีเหตุการณ์ที่ถูกมือสังหารเข้ามาลอบปลงพระชนม์ แต่ก็ต้องบอกว่า ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จ
มีไอ้คณะปาร์ตี้เราเนี่ยแหละเป็นองครักษ์ก็คือช่วยปกป้องกันได้แต่ก็
ช่วยกันไว้นะครับ
จะมี mage ที่เป็นนักเวทของฝั่ง assassin นั่นนะที่มาลอบฆ่าเนี่ยแหละใช้เวทบางอย่างใส่องค์ชายทำให้อาการขององค์ชายเนี่ยที่เหมือนว่าตัวเขาจะมีคำสาปติดตัวอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับผม
ทำให้ไอ้คำสาปตัวเนี้ยมันถูก activate ให้ทำงานเร็วขึ้นจู่ๆแบบมันแสดงผลออกมาเลยเป็นเหมือน เป็นเถาวัลย์หนามเนี่ยที่แบบออกมาเลื้อยๆอยู่รอบตัวก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวเอกของเราเนี่ยกับคนในคณะเนี่ยคณะปาร์ตี้ออกไปหาทาง
ใช่ คณะปาร์ตี้เนี่ย
ออกไปอีกอาณาจักรหนึ่งเพื่อจะไปรายงานกับเหมือนไปขอความช่วยเหลือ
จากกษัตริย์จากอะไรอย่างเงี้ยครับผม
จากกษัตริย์ของอาณาจักรนั้นคิดว่าเขาน่าจะเป็นพันธมิตรกัน
อืม
นี่คือจุดเริ่มต้น
อืม ครับผมโดยอย่างที่พี่ปอมแจ้งนะก็คือตัวกษัตริย์เนี่ยถ้าเราตามที่เราอ่านตามเนื้อเรื่องเนี่ยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาขึ้นชื่อเรื่องเวทมนต์
อืม อ่าเหมือน
มีพลังอำนาจที่ค่อนข้างมาก
เหมือน เหมือนใช่เหมือนตัวกษัตริย์เนี่ยมีแบบพลังเวทที่แบบสูงอะไรอย่างนี้ก็เลยจะมาขอความช่วยเหลือ
อ่า ครับผม อ่ะโดยใน setting ของเกมเกมนี้จะค่อนข้างแฟนตาซีหน่อยอย่างที่พี่ปอมเล่าจุดที่มันน่าสงสัยในตัวเราอ่ะเพราะว่าใน
อืม
setting ของเกมนี้มีมากถึง8เผ่าพันธุ์
แปดเผ่าใช่ก็เผ่าหนึ่งที่เห็นชัดๆที่มันออกมาแล้วแล้วกันก็คือเผ่าหนึ่งจะมีแบบเผ่าหูสัตว์มีหูมีหางแบบสัตว์อ่ะ
อ่าครับผม
แล้วก็จะเผ่าหนึ่งคือหน้าตาเหมือนคนเลยแต่มีเขามาเหมือนแบบอิคูบัสอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
แล้วก็อีกเผ่าหนึ่งเป็นคนเลยแต่มีปีก
อ่า
อยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยแบบปีกแบบปีกขนนกเลย
ครับผม หรือมีหูยาวเหมือนเอลฟ์ก็อะไรประมาณนั้นแจมแจมมา
ใช่แล้วก็มีเผ่า แบบเผ่าเอลฟ์แล้วก็มีเผ่าที่แบบตัวเล็กๆเหมือนหนูอ่ะที่ ถ้าในหน้าปกเกมก็จะเห็นอยู่
อ่าเห็นนึกออกนึกออกอยู่นะครับ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตัว setting ของเกมเกมนี้จริงๆน่าสนใจแล้วก็ยังมีเนื้อเรื่องให้น่าติดตามมากกว่าที่ใน
อืม
demo มีให้เราดูด้วยซ้ำเพราะตอนนี้ต้องบอกว่า
อืม
demo บอกมาน้อยมาก
อืม
นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อตรง gameplay เลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวตัวในเรื่องคงต้องไปดูในตัวเกมเต็มแหละนะครับผมโดยตัว
อ่ะ
gameplay นะครับของตัวเกม Metaphor ReFantazio เนี่ยมันจะเป็นเกม Turn Based ที่คล้ายๆเหมือนกับ
ใช่
Persona เลยเพราะว่าจะมีระบบ Weakness ตามมาด้วย
คือจริงๆว่าระบบหลักๆก็แทบจะถอดมาจาก Persona เลยแหละแต่ก็ถูกลดทอนอะไรไปบ้าง
ถอดมาเลยดีกว่าถอดมาเลยดีกว่า ครับผมถ้างั้นจะขอไปไวนิดนึงแล้วกันแล้วก็อันไหนที่มันต่างกันถึงจะ
อืม เดี๋ยวเรามาพูดกัน
ลงรายละเอียดให้นะครับ ตัวเกมก็จะเป็นระบบ Turn Based ที่ใส่ระบบ Weakness มาเนี่ยจะมีทั้งหมด2รูปแบบก็คือการโจมตีแบบ Physical ที่จะมาเป็น3รูปแบบก็คือเหมือน
อืม
ดาบหมัดแล้วก็ธนูเป็นการโจมตีแบบ เป็นธาตุขาว
อารมณ์ อารมณ์เหมือน slash
เหมือน slash เป็น physical
impact แล้วก็แบบโจมตีระยะไกลอะไรอย่างนั้น
damage ใช่ครับผมแล้วก็จะมาเป็นรูปแบบธาตุซึ่งก็มี6ธาตุเป็นธาตุหลักก็ไฟน้ำสายฟ้าลมแล้วก็แสงมืด
อืม ใช่คือธาตุเนี่ยก็คือเป็นเวทมนต์และเวทมนต์นอกจากธาตุโจมตีแล้วก็คือจะมีพวก
ใช่ครับผม
buff
ถูกต้อง
เป็นแบบปกติอยู่แล้วแหละ
ครับผมแล้วนอกเหนือจากนั้นก็จะมีพวกท่าประสานกับคนในปาร์ตี้อะไรแบบนี้เป็นเรื่องแบบปกติอยู่แล้วในของเกม
อืมอืม
Turn Based นะฮะ
ใช่ซึ่งถ้าประสานเนี่ยก็คือมันจะกิน mana ของตัวคนนั้นกับ member ที่มันไปมีท่าแบบ คือมันออกเรียกว่าเป็นเงื่อนไขในการใช้ท่าพิเศษ
อืมครับผม
ผสานที่นี้คือแบบไม่ใช่ว่าออกมาเป็นช่วยกันโจมตีแต่หมายถึงว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนคนนี้ character นี้จะใช้ท่าพิเศษแต่ต้องขอ buff mana แบบจากคนเนี้ย
พล อะไรประมาณนั้น
อะไรอย่างนั้นส่งมาให้หน่อยเพื่อจะใช้ท่าพิเศษออกท่าพิเศษอ่ะครับ
ครับผม แต่รู้สึกว่าในเกมนี้มันจะมีอีกหนึ่งจุดที่ก็ไม่เหมือนเกมรุ่นพี่ซะทีเดียว
อืม ใช่
มันจะมีรูปแบบเหมือนอะไรนะถ้าแบบเลเวลน้อยกว่าเราสามารถวิ่งตีตีมอนใน map แล้วก็เหมือน instant kill ไปได้เลย
ก็คือถ้าเห็นอย่างในตัวเกมหรือใน trailer ที่เขาปล่อยมาเราจะเห็นว่าวิ่งวิ่งอยู่ใน map เนี่ยมันมีการแบบโจมตีธรรมดา
ครับ
และฆ่า monster ได้ ก็คืออันเนี้ยแหละเป็นในเรื่องของแบบ instant kill หรือก็คือเงื่อนไขก็คือถ้า
อืม
monster ที่เลเวลต่ำกว่า เราฟันมันทีเดียวคือ monster นั้นอ่ะบางทีอาจจะทีถึง2ที
อืมอืม
monster ก็จะตายเลยเรียกว่าเป็น shortcut แล้วกัน
ครับผม
ทำให้เราไม่ต้องเข้าสู่ turn based
ตลอด
แต่ถ้าเป็น monster ที่เลเวลเท่าเราหรือมากกว่า เราอ่ะจะเข้าไปโจมตีมันได้อยู่ แต่อาจจะได้แบบทีเดียว
อืม
หรืออาจจะ2ฮิตแล้วก็ตัวเกมมันจะ force ให้เราอ่ะต้องกดปุ่มสามเหลี่ยม เพื่อเข้าสู่รูปแบบการสู้ที่เป็น
อืม
turn based
ครับผมอืมแต่ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนเลเวลมากกว่าเราหรือน้อยกว่าเราเกมนี้มันจะมีเหมือนระบบ
อืม ใช่มันจะมีกดสแกนแล้วมันจะเห็นเลยว่าตัวเนี้ยแบบเลเวลเท่าไหร่มันจะขึ้นเป็นแบ่งเป็นประเภทตามสีด้วยถ้าสีฟ้าคืออ่อนอ่อนกว่าเราสีเหลืองก็คือกลางๆสีแดงก็คือโหดกว่า
สแกน foresight อะไรอย่างนี้ ครับผม กลางๆ นะครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นรูปแบบ gameplay คร่าวๆของตัวเกม
อืม
Metamorph นะครับแต่ส่วนที่มันทำให้ส่วนเสริมและกันส่วนเสริมที่ให้ตัวเกมมันสมบูรณ์นั่นคือระบบ Archetype หรือถ้าในเกม
อืม
Persona เราก็เรียกว่า Persona นั่นแหละ
คือต้องบอกว่า Archetype กับ Persona เนี่ยมันทำงานรูปแบบเหมือนกันเลย ไอโจมArchetype เนี่ยก็จะมีรูปแบบการโจมตีที่เป็นแบบสาย physical ด้วยก็มี
ครับ
แล้วก็สายเวทด้วยก็มีซึ่ง
อืม
การจะโจมตีใช้เวทคือตอนนี้เท่าที่เห็นคือตัวละครตัวที่เป็นคนปกติอะ อย่างตัวเอกอะมันใช้เวทไม่ได้
อืม
ถ้าจะใช้เวทก็ต้อง transform เป็น Archetype ก็คือนั่นแหละมันก็เหมือนเราเรียก
อ่า
Persona ปล่อยธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำแข็งธาตุอะไรอย่างนี้
ครับผม อืม
อะไรเงี้ยใช้ buff ใช้เวทก็คือใช้เวทก็ต้องผ่าน Archetype อย่างเดียว
อืม แต่รู้สึกว่าการที่เราจะ up หรือ develop archetype ของเราได้เนี่ยเราจะต้องทำการเข้าไปในห้องหรือเข้าไปในสถานที่ใดสักสถานที่หนึ่ง
เป็นสถานที่พิเศษ
อ่าซึ่งในเกมนี้เขาจะเรียกว่า Academia
ใช่
อ่าครับผม
ถ้าคนที่เล่น
Persona มา
ซีรีส์ Persona มาก็จะรู้เลยว่ามันคือ Velvet Room
ครับผม
เรียกว่า mechanic การทำงานมันเหมือนกันเป๊ะเลย
อืม
ก็คือ ก็มันจะมีจุดเป็นจุดที่ถูกกำหนดมาแล้วว่าคุณจะ access ไปใน area เนี้ยต้องผ่านคุยกับผ่าน NPC ตัวนี้เพื่อจะเข้าไป ใน Academia เพื่อจะไปอัพ
ครับผม
Archetype ปลดล็อกนู่นนี่นั่น
อืม
ซึ่ง Archetype เนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบให้เราได้เลือกใช้ด้วย
ครับ ถูกแยกออกไปอีก
ถูกแยกออกไปใช่
ครับผมโดย Archetype ก็จะถูกปลดจากตัวละครเอกของเราตัวละครหลักของพวกเราในปาร์ตี้นะครับอย่างของตัวเอกของเราจะปลด Archetype ตัวแรกมาเป็นสาย Seeker
อืม
อย่างเพื่อนคนที่สองของเราจะปลดมาสายมาเป็น Warrior
ก็คือต้องบอกว่าการจะได้ Archetype ใหม่ๆ มันต้องมีการสร้าง ปฏิสัมพันธ์กับ
ครับ
character คนนู้นคนนี้เพื่อปลดสาย
อืม
เรียกว่าปลดสายของ Archetype ซึ่งถ้าเวลาเราเข้าหน้าเมนูเนี่ยมันจะเป็นหน้า sphere ของ Archetype เลยแยกประเภท
อืม
คือตอนนี้ที่เราเจอ Archetype ทั้งหมดมีทั้งหมด 6 ประเภท
น่าจะหกแบบอืม
มีเป็น Seeker Mage Healer Warrior Knight และอีกอันนึงผมจำชื่อไม่ได้แต่มันคล้ายๆ
Healer Warrior
Monk อ่ะมันเป็นแบบโจมตีด้วยหมัดใช่เหมือนมองเลย
เหมือนใช้หมัดต่อยกัน ครับผม อืม โดยทั้งหมดที่พี่ปอมบอกนะครับ Archetype เนี่ยมันจะมีทั้งหมดแค่34รูปแบบและการที่จะไปต่อได้ก็คือการ up level ให้เต็ม
เป็นเกม RPG มันก็มี Level Up ตัวละครเราเวลา
ครับ
Level Up เนี่ย ตัว base stat ของเราเนี่ยมันจะถูกอัพ
ขึ้นอยู่ละขึ้นอยู่ละ
auto แล้วรูปเป็นปกติ แต่ความพิเศษของตัวเอกเฉพาะต้องบอกว่าเฉพาะของตัวเอกนะครับเขาจะได้โบนัส skill point มาอีก1 point
อืม
อันเนี้ย เลือกให้เราสามารถเลือก เป็นอิสระเลยว่าจะไปอัพเน้น stat ตรงไหน
แต่ไหนก็ได้
แล้วก็อันนี้ขอตะไว้ก่อนว่าทำไมเขามีตรงนี้เข้ามา แต่ character อื่นๆปาร์ตี้คนอื่นๆ
อืม
ก็คือมันจะ auto up ไปเลยเราไปทำอะไรมันไม่ได้
ครับผม
แล้วก็มีเลเวลของ archetype อันนี้จะจัดเป็น rank archetype ตัวหนึ่งจะ max level ที่ 20 ก็จะวนกลับมาที่เราพูดถึงการอัพขั้นของ
ครับ
archetype
อืม
พอ max level ที่ 20 แล้วอ่ะเราสามารถใช้เงินในไป spend จ่ายในห้องไอ Academia เนี่ยแหละ
Academia ได้
เพื่อจะอัพ archetype เปลี่ยนไปขั้นต่อไปเขาเปลี่ยนไปขั้นต่อไปเขาเปลี่ยนรูปแบบตัวเองด้วยนะ
อืม
อืม
เหมือนเป็น Seeker 2อะไรประมาณนั้นครับ
อ่าใช่ใช่
ซึ่งที่คุยกันมาทั้งหมดเนี่ยก็ถ้าเกิดอย่างตัวอย่างเกมของ Persona เนี่ยปกติในการเปลี่ยนรูปแบบ Archetype อะไรพวกเนี้ย
อืม
มันจะมีแค่ตัวเอกเราตัวเดียวตัวหลัก
ใช่เดี๋ยวนะก็คือเปลี่ยนอ่ะของตัวเอกเริ่มแรกมาจะเป็น Seeker เนาะ
เป็น Seeker
แล้วก็พอเราไปเจอเหตุการณ์นู่นนี่นั่นหรือไปทำอะไรบางอย่างมันจะมีเงื่อนไขการได้มาได้ archetype ตัวใหม่ๆเพิ่มมา
ครับ
ซึ่ง ตัวใหม่เนี่ย มันก็หมายความว่าเป็นสายใหม่เลย
ใช่
อ่ะเป็น mage อ่ะแน่นอนละ mage มันก็ต้องเป็นสายเวท
สายเวทมนต์นะครับ
เมื่อกี้ที่เราบอกว่าตัวเอกเนี่ยเลือกอัพ status พิเศษโบนัสพิเศษได้มี skill point พิเศษของตัวเองอันนี้แหละคือการเรียกว่า build ตัวละครหลักของเราเลย จะให้เป็น matching กับ archetype สายไหนเนี่ยแหละคือความแตกต่างของ
อืม
Persona อย่างหนึ่ง
ครับผม
อืม
เพราะว่าในทุกตัวละครเนี่ยพอเราปั้นไปผมเชื่อว่าแต่ละคนก็อยากเล่นไม่เหมือนกันมีจุดที่ชอบมีจุดที่อยากจะไปต่อเนี่ยเราสามารถอิสระออกมาได้นะครับ แล้วรู้สึกว่าหลังจากตรงเนี้ยสิ่งที่มันจะยังคล้ายกันอีกหน่อยก็จะมีระบบ bond ถูกไหม
อ่าใช่
เออ มันจะมีระบบ bond กับระบบ social stat เข้ามาเกี่ยว โดยตัวระบบ bond เนี่ยก็จะเป็นค่าความสัมพันธ์เกี่ยวกับคนในปาร์ตี้หรือคนที่ค่อนข้างมีเป็นตัวละครสำคัญในเกม
ก็คือระบบ bond ก็จะเหมือนระบบ Confidant ในของ
Confidence
Persona ภาคทุกทุกทุกๆภาคเลยก็คือเป็นการแบบว่าไป
ทุกภาคครับ
hang out ไปเกิดเรียกว่าไปทำ Special Event ของ character ตัวนั้นๆ
อืม
ซึ่งเขาจะเป็นการอัพเป็น rank ไปเรื่อยๆ เหมือนค่าความสัมพันธ์มันกระเถิบขึ้นไปปุ๊บ
ครับ
ก็จะไป rank ที่2 rank ที่ 3
ใช่
และในแต่ละ rank เนี่ยมันจะได้เป็น skill passive ที่ติดตัวตัวผู้เล่นไปเลย
ครับผม
เป็นช่วยในเรื่องนู้นนี้นั้นบางทีอาจจะแบบ เป็นเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น quality of life ในรูปแบบบางอย่างหนึ่งที่แบบไม่ได้เกี่ยวกับการต่อสู้ก็มีเหมือนกัน
ครับผม
และ archetype บางตัวเนี่ยการที่จะอัพ rank ขั้นต่อไปอ่ะ
มีระบบนี้เข้ามาเกี่ยว
มันก็ มันมีการขึ้นตรงกับว่า bond ของคนคนนั้น ถึงเลเวลที่ต้องการหรือเปล่าคุณถึงจะอัพขั้นไปได้ไม่ใช่ว่าแค่archetype
อ่า
คุณ rank ถึงแล้วอัพเลยไม่ใช่มันมีเงื่อนไขการอัพเลเวลของมันด้วย
ไม่ใช่นะ อืม
ซึ่งไอตัว bond กับ character ไอค่า bond กับความสัมพันธ์คนอื่นๆเนี่ยอันเนี้ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ ที่อยากจะอัพให้ตัวเราเก่งขึ้น
ครับเรียกได้ว่าเป็นจุดที่ แต่เดี๋ยวจะต้องใช้เวลากับมันมากพอสมควรในการทำความเข้าใจแน่นอน
มันต้องใช้เวลา
หลังจาก bond แล้วมันก็ต้องมี social stat อีก
อืม
ถามว่า social stat คืออะไรพี่ปอม มันก็คือสิ่งที่จะส่งทำให้ตัวเราสามารถไป achieve ตัว bond ได้นี่แหละถูกไหม
ใช่
ถ้าตามเนื้อเรื่องจริง
มันเป็นสิ่งที่ relate มา เรียกว่ามันลิงก์กันกับตัวไอ้ bond เนี่ยแหละ
ๆครับผม
ก็ว่าอย่างบางที การจะออกไป hang out อย่างเงี้ยเหมือนไปทำอีเวนต์พิเศษกับคนคนนั้นน่ะเหมือนอารมณ์เหมือนไปออกเดทกับคนคนนั้นน่ะ
ใช่
คุณอาจจะต้องพึ่งค่า social stat ตรงเนี้ยเหมือนมันเป็นการปลดเงื่อนไขเพื่อจะไปทำอีเวนต์พิเศษ
จริงๆก็คือมันมี requirement อยู่นั่นแหละ
ใช่เหมือนสมมุติว่ามันก็จะมีแบ่งพูดอธิบายชัดๆเหมือนแบบค่าเรา ค่า charm
อ่า
คือเสน่ห์
เสน่ห์
ถ้าคุณอยากไป ทำอีเวนต์กับ ตัวละครเนี้ยที่แบบเขาอาจจะเป็นสายแบบชิคๆอ่ะคุณก็ต้องมีค่าความเสน่ห์ที่ถึงคุณถึงจะกล้าไปกับเขาได้มันจะเป็น requirement ตรงนี้
ครับผม ใช่หรือถ้า เพื่อนๆอยากจะไปคุยกับคนฉลาดเพื่อนๆก็ต้องมี up ค่า intelligence ที่สูงเพื่อจะคุยกับเขารู้เรื่อง
ใช่ อืม
ซึ่งทั้งหมดพวกนี้ครับมันจะต้องอยู่ในระบบเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ปอมเหมือน calendar อย่างนี้ปะ มันจะต้องแบบใช้เวลาในการทำร่วมกับคนอื่นเขา
ก็ ใช่ใช่อันนี้เดี๋ยวกลับมา calendar เราไปตรงที่ ตัวเนื้อเรื่องที่มาเป็น
ครับผม
main subject event ก็หรือ main quest นั่นเอง
อันนี้จะได้อธิบายทุกคนได้เห็นชัดเจนมากที่สุดนะครับก็คือเกมนี้ Main Quest เขาจะใช้คำว่า Operation
อืม
ซึ่ง Operation แรกที่มันจะให้ Calendar หรือก็ Deadline ในการทำภารกิจมาให้เราเนี่ยก็คือน่าจะเป็น Quest สุดท้ายตอนที่เราเล่นตัว demo จบเลยนะครับก็คือให้เราไปจัดการ ตัวละคร1ตัว โดยให้เวลาทั้งหมดที่เหลืออยู่ประมาณ10วัน
อืมก็คือไอ operation เนี่ยก็คือเรียกว่าเป็นหัวข้อหลักก็คือ quest หลัก
ครับ
ที่เราจะต้องไปทำทีนี้ก็คือมันจะ based on ระบบcalendar system ซึ่งเรียกว่ามันจะถูกกางเป็นปฏิทินเลยวันที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จนแบบก็คือใน
ครับ
1 เดือนเนี่ย ตัว operation เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าคุณน่ะ ต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ได้ deadline เขาจะกำหนด deadline เลยว่า ภายในวันที่สมมติเอาง่ายๆเลยวันที่ 30 เนี่ย คุณต้องเคลียร์เนี้ยให้ได้ก่อนวันที่ 30 ไม่งั้นเกมจะ over
ใช่
ซึ่งก็จะ มีความสัมพันธ์ในเรื่องการที่ไปทำ bond กับคนคนนั้นด้วย เรียกว่า มันกินเวลาใน calendar เนี้ยไปด้วย ถ้า สมมติวันนี้คุณอยากไปเดทวันกับคนเนี้ยกับ character ตัวเนี้ยมันก็ใช้วันวันนั้นไปโควต้าของวันนั้น
ครับ
แต่ถ้าคุณอยากไปเก็บเลเวลไปลง
ก็จะหาย
dungeon มันก็ต้องใช้เหมือนนัดเรียกว่าไงอ่ะใช้วันของวันพรุ่งนี้
ใช้วันของวันพรุ่งนี้ไปด้วย
เรียกว่ามันจะกินเป็นวันวันวันทำอะไรมันจะกินเวลาพวกนี้ไป
ครับผม
ก็เลยเราต้องคิดต้อง manage วางแผนการใช้ชีวิตประจำวันของเรา
วางแผนดีๆ เพราะว่าจากประสบการณ์การเล่นอ่ะนอกจากที่เราจะเลือกใช้แล้วอ่ะบางทีเพื่อนๆไม่สามารถเจอตัวละครไม่สามารถเจออีเวนต์ได้ในทุกช่วงเวลาจริงๆทุกตัวแต่ละช่วงตัวละครอ่ะมันจะมี
อืม
setting ของตัวมัน
ก็คือการจะเพิ่มค่าบอลกับตัวละครนั้นๆน่ะก็คือเรียกว่า เวลาในเกมมันไม่ใช่ดิช่วงเวลาในเกมมันส่งผลกับการที่เขาจะโผล่ออกมาให้เราเจอไหมด้วย
ใช่ครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่เราต้องศึกษาแล้วก็คอยจำแล้วก็ต้องคอยวิเคราะห์ไปเรื่อยๆเพราะว่าการที่ระบบบอลเนี่ยมีผลต่อการอัพ
อืมอืม
archetype เนี่ยแปลว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่สามารถอัพบอลใดบอลหนึ่งให้เต็มเลเวล10ได้ผมเชื่อว่าตอนหลังเราก็อาจจะไม่สามารถปลด archetype เลเวลสุดยอดของตัวนั้นได้
ก็คืออาจจะ ไม่อาจปลด archetype ตัวขั้นเลเวลสุดได้อะไรเงี้ยตัวที่โหดที่สุดของสายนั้นอะไรอย่างนั้น
ประมาณนั้น นั่นแหละแล้วพอไปถึงในตรงจุดนั้นแล้วพอเราไปยืนอยู่จุดนั้นนะเราจะรู้สึกเลยว่าเชี่ยเอ้ย
แล้วมันกลับไปแก้ไขไม่ได้
แล้วมันกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกเอาเวลาไปใช้เพื่อให้ได้ตัวนี้มาแปลว่าไอ้พวกตัวหลังๆมันจะต้องหลุดหมดเลย
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คาดเดานะเพราะว่า demo มันก็ยังไม่มีลงลึกให้ตรงนี้แต่คือเรียกว่า
ครับ
สิ่งที่เราเล่นมากลิ่นอายของ Persona มันชัดมากๆอ่ะแล้วคือการที่เขาปูมาเงี้ยเราก็เชื่อว่ามันก็เป็นรูปแบบนี้แหละ
ครับผม มันต้องเป็นแบบนี้แน่นอน
พอเราเห็นแล้วเราสามารถคาดเดาได้จากประสบการณ์ที่เล่น Persona มา
ครับ ก็พอจับทางได้นะครับสำหรับตัว gameplay เนี่ยก็จะอยู่ในโหมดประมาณนี้แหละที่เราสองคนมาสรุปให้ฟังนะครับแต่ยังเหลืออีกหนึ่งสิ่งนะที่อยากถามพี่ปอม
อืม
นั่นก็คือว่าคิดเห็นยังไงบ้างกับกราฟิกของเกมเกมนี้
เกมเนี้ยผมจำกัดความง่ายๆมาให้แล้วว่ามันเป็นยังไง
อืม ครับ
คือถ้ารูปแบบตัวเกมเนี่ย ก็คือ สไตล์การเล่นคือเกม Play 2แต่กราฟิกแบบเกม Play 3นั่นแหละคือสิ่งที่รู้สึก
แต่ก็ไม่ได้แย่ทั้งหมดทันทีเดียวไหมถ้างั้น
แต่คือ
มันมีจุดข้อดีอยู่
แต่คือเสน่ห์ของอันเนี้ยก็คือเนื้อเรื่องที่มันดูเข้มข้นมันดูซีเรียสดูจริงจังมากกว่า
อืม
ซีรีส์ Persona หรือ
อ่าอ่าอ่า
เรียกว่ามันก็ซีเรียส ซีเรียสพอๆกับใน นี่เลยนะมิเทนเซอ่ะมันมีความตึงเครียดเท่าๆกันเลยลักษ
อ่า ครับครับครับ
ณะมันจะคล้ายๆกันแค่ อันนี้มันจะมีความดูแฟนตาซีอีกรูปแบบหนึ่งที่มากกว่า
อืม
อืม
ก็นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ต่างจาก Persona จริงๆก็คือเนื้อเรื่องจะค่อนข้างเข้มข้นมีการอิงประวัติศาสตร์มีการอิงถึงการเมืองมันจะฉีกออกจาก school life ของ Persona ไปละอันนี้
ก็คืออันเนี้ยรู้สึกว่ามันจะมี คือเท่าที่เราเล่นอันเนี้ยเดี๋ยวยังไม่ spoil ในเรื่องแล้วกันแต่คือเรียกว่าหัวเรื่องใหญ่เนี่ยมันเกี่ยวกับ
อืม
การ สังคม
อื
ระบบสังคมใหญ่ๆเลยซึ่งแบบว่ามันจะมีการแข่งแย่งรวมไปถึงเราด้วยถ้าจริงๆตอนนี้เรายังไม่โฟกัสตรงนั้นหรอกแต่เรารู้ว่าอีกหน่อยเราจะต้องมาพัวพันกับระบบสังคม
ม ครับ ต้องโดน
ในระบบเนี้ยแน่ๆ
แน่นอน ครับ
เพื่อจะขึ้นเป็นอะไรสักอย่าง
อืม แถมปมต่างๆที่พี่ปอมลองเล่นก็รู้สึกว่ามันยังเหมือนมีช่วงเวลาต่างมิติหรือโลกอื่นตอนที่เราตายถูกไหม
คือ
นิดๆหน่อยๆอย่างนี้
คือ คือต่ออย่างนี้ อ่า ตอนมันจะมีช่วงที่เราเล่นแล้วมันพักเหมือนตัวละครมันพักก็คือตั้งแคมป์กองไฟอะไรระหว่างกองไฟมันก็คุยคุยนู่นคุยนี่แต่พระเอกเนี่ย
อืม ครับ
มันจะชอบมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งที่มันเอาหยิบขึ้นมาอ่านหรือพูดถึงอยู่บ่อยๆก็คือเป็นหนังสือที่อธิบายว่า มีในโลกนั้นน่ะ เผ่าอ่ะมีอยู่แค่เผ่าเพียงเผ่าเดียวต่างจาก
อืม
โลกที่เขาอยู่ที่มีทั้งหมด8เผ่าแต่อันเนี้ยมีแค่เผ่าเดียว
ครับ อืม
แล้วทุกๆคนเนี่ยมีความเท่าเทียมกันมีเรียกว่ามีความเสมอภาคที่เท่าเทียมกัน และทุกๆคนก็มีใช้ชีวิตที่อยู่แบบแปลกประหลาดจากโลกแฟนตาซีโลกที่เขาอยู่
ครับ
การแต่งตัวหรือสิ่งปลูกสร้างอ่ะก็คือเราจะเห็นเลยเขาจะมีเป็นภาพนะภาพนิ่งแบบภาพนิ่งภาพเดียวเลย ก็คือเป็นตึกราว ตึกแบบตึกสูงๆเลยแล้วก็แบบ
เหมือน ในยกของเราอย่างนี้แหละ
ใช่อยู่คือ setting มันดูเป็นยุค ที่เราอาศัยอยู่
ที่เราใส่อยู่นี่แหละ
มันมีรถ มีคู่คนที่ใส่แบบใส่ ชุดสูทเลยแบบทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็มีตึกมีไฟมีอะไรที่แบบเฮ้ยมันคือโลกของเราเลยนี่หว่า
ชุดสูท ครับ
แล้วก็ มันก็ยังไม่มีอะไรมันก็ยังเป็นปมปริศนาอยู่ แล้วก็ เวลาอีกอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตอะคือตอน game over เคยตอน over ไปทีหนึ่ง มันมีประโยคที่ขึ้นมาว่าเฮ้ย นี่คือจุดจบของ ความแฟนตาซีนี้แล้วสินะ
อื
เอ
ม
อ ก็เลยเฮ้ยมันคืออะไรวะ
อ่า
สรุปโลกที่เราอยู่เนี่ย มันคือมิติไหนหรือมันคืออะไร
ครับผม
ซึ่งโอเคโลกที่เราอยู่มันอาจจะอ้างอิงว่าคือโลกแห่งแฟนตาซีเพราะว่ามีทั้งหมด8เผ่า
อืม ครับ
แต่ทำไม8เผ่านี้ไม่มี human
อ่า
นั่นแหละคือเราจะ ไม่มีเผ่ามนุษย์ แต่คำว่า human เนี่ยถูกพูดออกมา
เอาไปเรียกใช้กับ
มันถูกพูดออกมากับสิ่งสิ่งหนึ่งที่เขาเรียกนั่นก็คือ บอส monster ที่
อ่า
ดูแปลกประหลาดมากๆคือลักษณะมันจะดูนามธรรมมากๆเลยอ่ะบอสตัวแรกที่เราเจอ
ครับผม
มันคือแบบหน้ามันเป็นคนนะ
หน้าเป็นคนหน้าเป็นคน
แล้วมันแลบลิ้นออกมายาวๆมีหูไอ้ยมีปีก
มีหูปีกปีกออกที่หัว
มีปีกอยู่บนหัว
อ่า
มีขาสี่ขาคือเรียกว่ารูปดีไซน์มันดูเป็นนามธรรมมากๆเออแต่คนในโลกเนี้ยเรียกพวกนี้ว่า
ใช่
human
อืม
นั่นน่ะสิ
นี่ก็ยังเป็นอีกสิ่งที่ต้องไปตามหา
ใช่ก็
ในตัวเกมเต็ม
คิดว่าปมปริศนามันยังมีอีกเยอะ
ครับผม จริงๆก็เรียกได้ว่ามันเป็นจุดไฮไลท์ที่น่าสนใจสำหรับเกมเกมนี้เลยก็ว่าได้นี่แหละตรงเนื้อเรื่องเลยนะคิดว่าเป็น key เลยดีกว่า ครับผมก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยก็คือทั้งหมดของการที่เราใช้เวลา4ชั่วโมงครึ่งในตัว demo แล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยก่อนที่ตัวเกมจะออกในวันที่11ตุลาเนี่ยครับสามารถลองโหลดมาเล่นนะแล้วก็ลองเข้าไปเสพดูกันได้ว่าเพื่อนๆรู้สึกยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกับพวกเราแล้วกันนะครับ
ในตัว demo
ก่อนจะจากกันไปยังไงในวันนี้อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ วันนี้ผม2คนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะฮะ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ